ไปง้อสาวนะครับ สาวก็กลับมาขับรถพาเราเที่ยวอีกแล้วนะ น่าจะเป็นคน friendly นะครับ ทักคนไปทั่วนะครับ แล้วก็ไปแปะมือทุกคนนะครับ ใช่ เพื่อนน่าจะเป็นมากกว่า ยี่สิบ คนเห็นจะได้ <laughs> ค่าพลังงานเพิ่มว่ะ โอ้ย ทาส เอ้ย ไม่ใช่ทาส เจ้านาย เรียนรู้งานอดิเรกใหม่ จัดไป ยังไม่ได้ว่ะ โอ้ บาย เราจะต้องมีอันนั่นก่อนเว้ย เรายังไม่มีสัตว์เลี้ยงเลย เรายังไม่ปลดล็อกกันนั่นงานอดิเรก กางแขนทำไม จูงมืออีกแล้ว <laughs> พา พาไปดูโน่นดูนี่ เฮ้ย เดี๋ยวเราปลดล็อกตรงนี้แล้วเหรอ เอาว่าเราปลดล็อกตรงนี้แล้ว โอ้โห พันแปด ไม่สวยเลย ตรงนี้ก็มีคนหานะครับ เท่าไหร่อ่ะ โอ้ ห้าพัน ไม่ใช่ราคาเท่าเมื่อวานเลย ผมซื้อไปอันหนึ่งอะ หลงซื้อไปอันหนึ่ง <laughs> อย่างแพง เฮ้ย มีเป็ดด้วยว่ะ ไหนอะ กระเป๋า อยากได้กระเป๋าเป็ดอะ โห แม่งไม่เท่เลย ไหนวะ กระเป๋าเป็ด อยากได้กระเป๋าเป็ดอะ มันเป็นเสื้อเหรอ โอ้ เลเวลสิบห้า โห นี่ก็น่าอยากได้ โอ้ ไม่สวย ไม่สวย เสื้อนี่ก็เท่ โดยเฉพาะกางเกง ใช่ น่าจะแต่งตัวอยู่นะครับ อยากได้อันเนี้ยไอเนี้ย เวลไม่ถึงว่ะ เวลสิบห้าเราเพิ่งหยอดสิบ สิบเอ็ด สิบสองเอง เหงาเลย ชั้นบนมีอะไรปะ ไม่มีอะไร ก็ดีนะ เสื้อผ้าครั้งก่อน เอาหน้า เอาหน้ามาจี่ ฉันลั่น เกมนี้ภาพมันน่ารักเลยนะเว้ย ผมชอบเล่นว่ะ แม่งน่ารัก น่ารัก เหมาะสำหรับคนหวานแหววนะ พยายามชวนคนอื่นเล่นแล้ว แต่เขาก็ไม่มาเล่นนะ อืม เดี๋ยวนะ เมื่อกี้คืออะไร ข้าวอะไรวะในปาก อ๋อ ของใหม่เพิ่งซื้อมานะฮะ อ๋อ มีสายที่ไม่ได้รับด้วย ไม่เคยสังเกต อ๋อ เชิญเป็นตกปลาทะเลไม่อะ เราอยู่กับผู้สาว ร้านทำสวน โอ้ เรื่องปลดล็อกนี่ไม่ได้เลย ปุ๋ยเป่ยก็ซื้อจากคนนี้นะฮะ ใช่ อ้าแขนอีกแล้ว หลอกจับมืออะ น่าจะพาขึ้นรถนะ เอ้า เดินเลยเฉย จะพาไปเล่นเปียโนเหรอ เฮ้ย พามาหากุ๊กว่ะ ไปหา mentor ไม่หา ร้านขายวัตถุดิบเออเราไม่มีชีส ไข่ไก่ด้วย ซื้อเรื่องอย่างสองอย่างพอ เปลือง น้ำมันก็ยังไม่มี ถั่วแดงอะ ซื้อ ซื้อแม่งทุกอย่าง ทำไมหันไม่ได้วะ อยู่ดีก็หันไม่ได้ เออ มันมีงานอดิเรกอีกอันนะครับ คือการเขียนหนังสือวาดภาพอะไรพวกเนี้ย และเอามาขายนะฮะ เหมือนจะเป็น quest ไหม เออ อืม กินข้าว กิน กินโชว์ กินโชว์ ได้ครับ ได้ครับ อืม อาเช ไป เห็นนะ วันๆไม่มีอะไรแม่งชวนเก็บเห็ดอย่างเดียว <laughs> จะลั่น วันๆชวนแต่เก็บเห็ดนะครับ อยากได้รถอะ เดี๋ยวต้องเล่นให้ครบเจ็ดวันติดต่อเนื่องอะ เพื่อที่เราจะได้รถว่ะ เห็ดมีรอบเกาะเลยนะครับ ถ้าใครอยากได้เห็ดคือเราเดินรอบเกาะ มันจะไปอยู่ตามพวกกอไม้ อะไรพวกนั้นมากกว่านะ ต้องเล่นให้ครบเจ็ดวันอะ ไม่งั้นเราก็ต้องซื้อเงินสด เงินในเกมเนี่ย เราก็จะมีรถสปอร์ตนะครับ มันพวก โอ้โอ้โอ้กระตุกกระตุก อุ้ย บินเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์เลยรถ โอ้โห บ้านสวยเกิน มีเปียโนไว้ข้างบนนะ โอ้โห มาอีกแล้ว มาลดน้ำให้ชาวบ้านชาวช่องเขากันเลย เฮ้ย นี่ไง อันนี้คืออะไรอ่ะ รูปหัวหมา เมื่อวาน เมื่อวานที่เรา เมื่อวานที่เราไปโยนลูกโอ๊กในน้ำพุชาวบ้านนะครับ เหมือนว่ามันจะมีบัฟ อืม อ้าว <laughs> ทำไม อ่ะ ให้หัวใจ ไม่เป็นคน friendly fire เอ็มไม่ใช่ friendly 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 ไม่ใช่ friendly fire friendly fire ก็แย่ คอยมาให้หัวใจคนโน้นคนนี้นะฮะ เมื่อเก็บไม่เห็นหรอว่าตกปลา เกมนี้มันมีดราม่าด้วยนะ ดราม่าตรงที่ว่า มาอารมณ์แบบแม่ง FiveM ชัดๆอะ <laughs> ไม่เหลือจะเชื่อเกมน่ารักขนาดนี้ แต่คือมันสามารถแบบ จีบสาวจีบหนุ่มในชีวิตจริงได้เลยนะ เออ มันมีคนอกหักนะเว้ย เล่นเกมนี้แล้วอกหักอะ คือผมแม่งแบบ what แล้วก็มีการนอกใจแฟน โอ้ บ้าบอคอแตกที่สุด มันก็แค่เกมอะหนุ่มเอ้ย เฮ้ย มันออกท่ายากแม่ง ค่อนข้างใช้เวลาในการกดปุ่มเลยนะ อ่า เจอเห็ด คนเก็บเห็ดวิถีชาวป่า ลุม ลุม ลุมเก็บเห็ด บางคนเกมนี้นะครับ มาเล่นกับลูกนะครับ ส่วนบางคนก็มาเล่นกับแฟน ส่วนใหญ่เขาจะมาเล่นกับ ลูกมากกว่า <laughs> เกมนี้นะ พิมพ์ไรนอ ต้องถามว่าทำอะไรต่อ แง่เลย เดี๋ยวไปดูกัดน้องเฟสแป๊บนง คืออะไรวะ น้องเห็ด อ๋อ โอเค ไม่มียกนิ้วด้วย บ้าเลย อ๋อ มีนี่ว่ะ เอ๊ะ ไม่มีของให้เก็บเหรอ ถ้าเรากระโดดทีเดียวมันก็จะเป็นทีเดียว แต่ถ้าเรากระโดดค้างมันจะออกแนวแบบเงี้ย นานขึ้น ขี่ผีเสื้อได้ปะ ผีเสื้อตัวทะลุ เคาะเคาะ สมุดมิตรภาพ ได้เพื่อนใหม่มา อืม งานอดิเรก สัตว์เรา หิวอีกแล้ว ต้องหาของไปใส่ไว้ก่อนแล้วกัน เที่ยวกับสาว เที่ยวกับสาวอยู่ ปาร์ตี้ตั้งค่าเปลี่ยนชุด มาเฟี้ยว สะพายกระเป๋าแล้วกัน สะพายกระเป๋า กระเป๋าไม่เท่เลยวะ อันนี้ดีกว่า เปลี่ยนกางเกงใหม่กางเกงเบื่อแล้ว จูงมือ จูงมือไปโน่นไปนี่ เฮ้ย เดี๋ยว นายวาร์ปมาเหรอ ไม่เห็นนะ มีด้วยเหรอวะ <laughs> ไม่เห็นจะมีเหตุเลย โอเค ชีวิตเราก็คงจะไม่มีอะไรนอกจากการเก็บเห็ด เก็บของป่า แล้วก็ ให้อาหารสัตว์ <laughs> มีอยู่แค่นี้ชีวิต วันวัน quest ไม่ได้ทำมาทำเก็บแต่เห็ด ขึ้นจักรยานเฉย เอ้า ไม่รู้ว่ามันเป็นสามารถเปลี่ยนสีรถได้หรือเปล่านะ อยากได้รถแบบสีอื่นอะ บ้านหลังใหม่งอกมาอีกแล้ว อืม นี่ก็หลังใหม่ หรือว่าคนละที่วะ แชทนี้จะเห็นแค่เพื่อนเท่านั้น เอ้ย เอามาใส่ เอาปากกาวะ ให้อะไรดี ให้ข้าวแล้วกัน เออ ให้แม่งทุกอย่างเลย ระดับความสนิทเพิ่ม เพิ่มไป สวัสดีเอาปากกา เล่นด้วยไหม ให้อาหารนะ เอาเปล่า เอาว่ะ มา มากินเอื้องนี้มา อ่ะ กินซะ อืม อร่อยไหม อืม อร่อย เฮ้ย เปล่าอะ ขยับแบบมุบมิบมุบมิบด้วยว่ะ เกมโคตรเก็บรายละเอียดเลย หายไปไหนแล้ว อยู่นี่ <laughs> หา หาไม่ได้ หาไม่เจอ ชิงช้าก็นั่งได้ นี่ แกว่งได้แม่ แกว่งได้ว่ะ มันจะแบบหมุนติ้วได้ไหม ไม่เหรอ แกว่งชิงช้า เปลี่ยนเสื้อผ้า อะไรไงแกว่งชิงช้า แกว่งแกว่ง เชี่ยแม่งไอ้นั่นด้วย กล้องแกว่งตามว่ะ แล้วอยากได้ท่าอื่นหน้าอื่นบ้างเนี่ยเดี๋ยวต้องไปซื้อว่ะ ไม่เห็นอีกแล้วเห็ดเอ่ยเห็ดดี อันนี้เห็น เห็ดแชมปิญอง อันนี้คือนก เฮ้ยเห็ดเขียว นี่ไงเห็ดแชมปิญองประหลาดไม่เคยมีไม่เคยเจอ เห็ดใหม่ ก็ดีให้ได้เจอเห็ดอะไรแปลกๆ ไม้คุณภาพสูง เกมดนตรีมันน่ารักมากเลยนะแต่ผมไม่ได้เปิดว่ะแม่งลิขสิทธิ์ เฮ้ยทำไมมีเห็ดประหลาดเต็มไปหมดเลยอะ กินปลาไหมปลาเพียบเลยเดี๋ย อืมจิ้งจอกกินปลาซะนะจะได้โตเร็วๆ หายไปไหนวะ นั่นตัวอะไรอะ ตัวอะไรวะ แมว เออ มันเป็นเกมแนวฟาร์มนะครับ มันต้องคอยฟาร์มของอะผ่านอะไรที่อยากได้เราก็จะเก็บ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  โอ้โห นี่มันปราสาทชัดๆ จะว่าไปก็เหมือนวัดเหมือนกันนะ ก้อนหินแปดก้อน ไป เที่ยวกันต่อ เที่ยวชมเก็บเห็ด <laughs> จะรั่ว ตัวมิง ตัวไหนวะ เอ้า ไม่ใช่แมวเหรอ เอ็งคือมิงเหรอ เล่นเปล่ามิง ไปไหน เล่นเปล่า เรามี ตัดสินใจไม่เล่น what the fuck เดี๋ยวก็ไปเจือดซะเลยเนี่ย <laughs> เจือด เชือด เชือดมิงโชว์เลย ใครไหนวะ ในกอหญ้า <laughs> ปั่นจักรยานตาม โอเคนะครับ สำหรับเกมนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้ว ก็แค่คนเก็บเห็ดนะ อืม ความโรแมนติกของเราคือการเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วไปขาย ให้อาหารสัตว์ แวะทักทายคนอื่นแล้วก็ให้หัวใจนะ